สบายดี LT Vision โตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงหาทุนช่วยโรงพยาบาลไทยลาว เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ นายภาคิน คำวิไลศักดิ์หรือโตโน่ดาราดังชื่อไทยครับ ได้มีโอกาสไปสักการะพระธาตุพนมวรวิหาร ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี โดยนายภาคิน คำวิไลศักดิ์หรือโตโน่ พร้อมคณะจะจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อการกุศลสนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลขาดแคลน ซึ่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว ภายใต้ชื่อ One Man and the River ได้ประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะขอพรองค์พระธาตุพนม เพื่อเป็นสิริมงคลและขอให้การจัดกิจกรรมเป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยกำหนดฤกษ์วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ จะจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง ระหว่างจุดองค์พญาศรีสัตนคราช เขตเทศบาลเมืองนครพนม ไปกลับวัดพระธาตุศรีโคตบอง แขวงขำม่วน สปป.ลาว ระยะทางไปกลับประมาณ สิบห้า กิโลเมตร พร้อมเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมเชียร์ให้กำลังใจ และร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ โดยมีการตั้งกองทุนรับบริจาคนำงบประมาณไปสนับสนุนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนงบประมาณ จัดซื้อเครื่องมือการแพทย์ เพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วย และเป็นการนำร่องเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจในการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ นอกจากนี้ครับยังได้ลงพื้นที่หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตรวจสอบเส้นทาง สถานที่จัดกิจกรรม เป็นการจัดเตรียมความพร้อม มีประชาชนและนักท่องเที่ยวแฟนคลับให้กำลังใจอย่างอบอุ่นครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี